นี่คือกะว่าจะนั่งยิ้มอย่างเดียวแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยเหรอคะ
แล้วจะให้พูดอะไรดีครับ
อยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยค่ะ เอาแล้วทำไมพี่ถึงชื่อว่าวอกเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับ พ่อไอ้วอกอ่ะเป็นลิงลพบุรีครับ แม่มันก็เลยตั้งชื่อมันว่าวอก เพื่อระลึกถึงพ่อมันนะครับ
ใช่เป็นลิงแสมตูดแดงนะจ๊ะ คุณนิยมครับเชิญกลับไปที่โต๊ะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าไปคุยกับมันเลยครับ เสียเวลาเปล่าๆเปลืองน้ำลายครับ เรากลับไปนั่งที่โต๊ะแล้วไปนั่งคุยกันไหม
คุณนิยมครับผมว่าคุณจะเสียมารยาทกับผมเกินไปแล้วนะฮะ สักเม็ดไหม
อย่าอมเหรอ
ครับ
พี่ยมคะ เดี๋ยวพี่กลับไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะ
ได้ครับรอตรงนั้นนะ
จริงๆแล้วที่พี่ชื่อวอกเนี่ย พ่อแม่บอกว่าตอนที่แม่ท้องพี่อยู่เนี่ยได้ยินเสียงลิงไม่ได้เลยพอลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกพี่ก็จะดิ้นอยู่ในท้องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็จะ
แม่ก็เลยตั้งชื่อพี่ว่าวอก
พ่อตั้ง
เอาคืนเหรอคะ
อืมน้องยังไม่ได้ให้อะไรพี่เลยพี่จะเอาคืนได้ไงล่ะจ๊ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
อ้าว กำลังหนุกเลย
อ้าวคุณไปต่อครับ ผมว่าคุณควรจะกลับไปนั่งที่โต๊ะนะครับ อย่ามาเป็นก้างขวางคอ
พี่ยมคะ พี่ยมกลับไปนั่งที่โต๊ะก่อนได้ไหมคะ นับก้าวอยากคุยกับพี่เป็นต่อ
อ้าว
ไม่ดื้อนะคะ
พี่ไม่เคยดื้อเลยครับ ตอนเรียนประถมเคยได้รางวัลเด็กเรียบร้อยสองปีซ้อนเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันนะ อ้าว
ขอบคุณค่ะ แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อว่าเป็นต่อเหรอคะ
พ่อผมครับ เนี่ยพี่ยม กูว่างานนี้นะ มึงหลีกทางไปเลยดีกว่า น้องเขาจะได้ไม่ต้องมีตัวเลือกเยอะ
แต่กูดูท่าทางแล้ว น้องเขาอะท่าทางจะชอบชกข้ามรุ่นว่ะ
ยังไงมึงก็จะไม่ถอยใช่ไหม
ถอยไม่ได้เพราะว่าเกียร์ อา กูถอดออกแล้วเหลือแต่เกียร์ ดีเดินหน้าได้อย่างเดียว
ได้ งั้นเราต่างคนต่างจีบและอย่ามาขัดขวางกันโอเคไหม
อันนี้ผมไม่รับปาก
<laughs> ไอ้
มึงก็
นี่คือกะว่าจะนั่งยิ้มอย่างเดียวแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยเหรอคะ
แล้วจะให้พูดอะไรดีครับ
อยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยค่ะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด